สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักโค้ดต่างๆนะคะ อันนี้เราจะใช้เบอร์เข็มเบอร์4นะคะ ไหมสีพาย เริ่มแรกเราก็จะทำแบบนี้ก่อนนะ อันนี้เราจะถักโซ่ก่อนนะคะ เราจะเกี่ยวไหมแล้วเราก็จะควักออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าโซ่นะคะ อันนี้เราจะถัก X นะคะ แต่เริ่มแรกเราก็จะถักโซ่เหมือนเมื่อกี้นี้ก่อนนะ พอได้โซ่แล้วเราก็จะเริ่มถัก X เลยนะคะ แล้วก็จะถักตรงที่หลักที่2นะคะ เราก็จิ้มแล้วเราก็ควักไหมขึ้นมา ถัก แบบนี้เราจะเรียกว่า X นะคะ X หรือขอทอก็ได้นะคะ เราก็จิ้มเข้าไปแล้วก็ควักขึ้นมา แล้วก็ถัก แบบนี้ ไปเรื่อยนะคะ พอเราถักจนกว่าเราจะชินมือแล้วเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลาย X นะคะ ต่อมาเราก็จะถักลาย T นะคะ เริ่มแรกเราก็ถักโซ่เหมือนเดิม พอเราถักโซ่เสร็จแล้วเราก็จะพันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็มเสร็จแล้วเราก็จะถักตรงที่หลักที่3ก็ได้ หลักที่4ก็ได้นะคะ นี่เราจะถักตรงที่หลักที่3พันหัวเข็ม แล้วจิ้มเข้าไป แล้วเราก็ควักขึ้นมา แล้วก็ถัก นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าลายทีนะคะ ถักลายที หรือว่าเราจะเรียกครึ่งคอ1คอก็ได้นะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราถักเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลายทีหรือว่าครึ่งพอหนึ่งขอนะคะ ต่อไปเราก็จะถักลาย F นะคะ เริ่มแรกเราก็จะถักโซ่เหมือนเดิม อันนี้เราถักโซ่เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วเราก็จิ้มลงไปหลักที่4หรือหลักที่5ก็ได้นะคะ เราก็ถักลงไปแบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วควักใหม่ แล้วก็ถักทีละ2ทีละคู่นะคะ แล้วก็จะถักไป3ครั้ง พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วเราก็จิ้มลงไป แล้วก็ควักใหม่ขึ้นมา แล้วก็ถักทีละคู่ทีละคู่นะคะ แบบนี้เลย ลายนี้เราก็จะเรียกว่าลาย F หรือว่าพอหนึ่งขอนะคะ เราก็จะถักไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าลายทีหรือลายพอหนึ่งขอนะคะ แล้วเราก็จะแถมให้หนึ่งลายนะคะ เราจะถักโซ่ก่อนนะ ลายนี้เราจะเรียกว่าลายซี หรือว่าลายครึ่งห่วงก็ได้นะคะ พอเราถักโซ่เสร็จแล้วเราก็ถักอีกหนึ่งโซ่นะคะ แล้วเราก็เอามาจิ้มลงที่หลักที่สอง แล้วเราก็ควักใหม่ แล้วก็ถักแบบ ถักโซ่เลยนะคะ แต่นี้เราจะถักทับกัน แบบนี้เราจะเรียกว่าลายซีนะคะ จิ้มแล้วก็ควักไหม จิ้มแล้วก็ควักไหม แบบนี้เราจะเรียกว่าลาย C นะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แค่นี้เราก็จะได้ลาย C มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือลาย F นะคะ ส่วนนี้ลาย T หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลาย X นะ และอันนี้ก็คือลาย C และอันสุดท้ายก็คือโซ่นะคะ ถ้าใครที่ดูมาจนจบคลิปฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย